สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 20 สิงหา 64 นะครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะมาเน้นย้ำนะครับกำหนดการนะครับการโอนเงินนะครับของผู้ประกันตนประกันสังคมนะครับทั้ง 3 มาตรานะครับที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับในเดือนนี้ถ้าหากว่าทุกท่านนะครับติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะครับน่าจะจำได้ว่าวันนี้ 20 สิงหานะครับจริงๆแล้วที่ได้นำเสนอข่าวไป ก็จะเป็นกำหนดการโอนเงินของมาตรา 33 9 กิจการใน 16 จังหวัดหลัง แล้วข่าวก็เงียบหายไปนะครับก็หลายท่านอาจจะสงสัยว่ายังเป็นกำหนดการเดิมไหมนะครับล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้ให้ข่าวนะครับกับทางเว็บไซต์ PPTV นะครับว่ากำหนดการยังเป็นไปตามเดิมนะครับโดยวันนี้ 20 สิงหาก็จะเป็นการโอนเงินให้กับ มาตรา 33 9 กิจการใน 16 จังหวัดหลังนะครับและหลังจากนั้นไปนะครับกำหนดการเหมือนเดิมนะครับ 23 สิงหามาตรา 39 ใน 13 จังหวัดแรก 24 25 26 มาตรา 40 ใน 13 จังหวัดแรก และวันที่ 27 สิงหาก็เป็นมาตรา 39 และ 40 ใน 16 จังหวัดหลัง สรุปก็จะครบจบนะครับทุกกลุ่มทุกมาตราจะได้รับเงินเยียวยารอบแรกครบในเดือนสิงหาคม นอกจากนั้นนะครับท่านรัฐมนตรีก็ยังได้ทิ้งท้ายว่า 13 จังหวัดแรกนั้นจะได้รับการเยียวยา 2 เดือน โดยจะเสนอเข้าครม.อีกครั้งในสัปดาห์ต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า 13 จังหวัดแรกจะต้องได้แบบนี้ 2 เดือนนะครับ แล้วก็เน้นย้ำนะครับอันนี้นอกเหนือจากที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวแล้วนะครับว่า เราได้มีการติดตามข่าวกันมาอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นว่า คนที่จะได้รับการเยียวยานะครับในเดือนนี้โดยเฉพาะมาตรา 39 มาตรา 40 นั้นจะยังไม่รวมผู้ที่สมัครในเดือนสิงหาคมนะครับการเปิดรับสมัครใหม่ใน3บวก16 จังหวัดหลังนั้นยังเปิดอยู่ถึงวันที่ 24 สิงหาฉะนั้นรอประมวลผลทีเดียวแล้วจะไปได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทสำหรับมาตรา 39 มาตรา 40 ที่สมัครใหม่ในเดือนสิงหาจะไปรับ เงินเยียวยาในเดือนหน้าเลยนะครับก็ขอเน้นย้ำทำความเข้าใจตรงกันนะครับว่ากำหนดการการจ่ายเงินในเดือนนี้ทั้งหมดจะเป็นรอบของสมาชิกเดิมนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอเน้นย้ำนะครับใครที่อยู่ในมาตรา 33 9 กิจการนะครับ 16 จังหวัดหลังนั้นนะครับกำหนดการท่านรัฐมนตรีก็ยืนยันแล้วว่าจะเข้าวันนี้ถ้าหากว่าใครนะครับเงินเข้าบัญชีแล้วก็นำมาแชร์มาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ